เงินเดือนยังไม่ออก เงินก็หมดไปแล้ว รายรับไม่พอ หรือว่าเราแค่ยังไม่รู้วิธีใช้ EP นี้ชื่อว่า รายรับไม่พอ ขอจัดงบ เพราะหลายๆคนเข้าใจผิดว่าเงินไม่พอเท่ากับต้องหาให้มากขึ้น แต่จริงๆแล้วถ้ายังใช้เงินแบบเดิม ต่อให้หามาได้มากแค่ไหน มันก็ไม่พออยู่ดีหรอกครับ โค้ชหนุ่มสอนให้เรารู้จักงบส่วนตัว ซึ่งไม่ต้องใช้โปรแกรมอะไรยุ่งยากเลย แค่แบ่งเงินเป็น 3 กองง่ายๆ ดังนี้ กองที่ 1 จำเป็น ค่ากินอยู่ ค่าเดินทาง ค่าหนี้ที่จำเป็น กองที่ 2 อนาคต เงินออม เงินลงทุน กองที่ 3 เผื่อใจ ค่าเที่ยว ค่าช้อปปิ้ง เติมความสุขเล็กๆ เคล็ดลับที่สำคัญคือ อย่าเอาเงินเผื่อใจไปใช้ก่อนกองจำเป็น และอย่าลืมเก็บเงินอนาคตตั้งแต่วันแรกที่ได้เงิน การจัดงบไม่ได้ทำให้เราลำบาก แต่มันทำให้เราควบคุมเงิน แทนที่เงินจะควบคุมเรา ถ้าคุณรู้จักจัดงบ เงินเท่าไหร่ก็พอใช้ EP หน้าเราจะคุยเรื่องนิสัยการใช้เงิน ใน EP ที่มีชื่อว่า ใช้ไม่คิดชีวิตพัง เตรียมพฤติกรรมแบบคนรวยตัวจริงไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ